สวัสดีกันทุกคนทุกท่านครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูบ้านโมเดิร์น เป็นแบบบ้านไม้ครับโมเดิร์นเล็กๆตามที่เห็นเลยนะครับจริงๆจุดประสงค์หลักของผมเนี่ยจะไม่ได้มาถ่ายหลังนี้แต่เผอิญว่าวันนั้นได้มาถ่าย บ้านไม้น็อคดาวน์นะครับที่ อยู่เรียงรายบริเวณฝั่งด้านนู้นครับ ด้านหน้านะครับแล้วก็จะมี สมาชิกหลายๆคนบอกว่าอยากจะเห็นบ้านที่อยู่ด้านหลังบ้านเรือนไทยผมก็เลยอ้อลืมถ่ายวันนี้ก็เลยมีโอกาสแวะมาครับ ก็เลยได้มาจัดให้ท่านผู้ชมหลายๆคนได้ดูกันตามที่เห็นครับเป็นไม้ครับแล้วก็เอามาผสมผสานกับในรูปแบบของคำว่า บ้านสมัยใหม่ครับไม้ <laughs> ก็ต้องบอกว่าไม้เป็นไม้เก่านะครับเป็นไม้เก่าแล้วก็ผสมผสานไปกับศิลปะที่เรียกว่ามันเป็นไปตามยุคตามสมัยครับตามที่เห็นครับ บริเวณด้านหน้าจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า เมตรยกสูงจากพื้นอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เมตรหรือว่าห้าสิบเซนนะครับ ตามที่เห็นเลยมันเป็นหนึ่งห้องนะครับหนึ่งห้องนอนนะครับบ้านหลังนี้เขาจะทำไว้เพื่อที่จะเอาไว้พักในกรณีที่เขาจะมา เฝ้าดูแลในเรื่องของการที่จะขายบ้านไม้น็อคดาวน์ที่อยู่ฝั่งด้านนู้นครับ นี่ครับเป็นประมาณนี้ นี่ครับ ตัวบ้านนะครับจะอยู่ที่ สี่คูณ สามจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็ระเบียงด้านหน้าในตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับก็จะอยู่ที่ สี่ หก หกแล้วนะครับหกคูณ สามจุดห้า เมตรโดยประมาณตามที่เห็นครับเป็นแบบเล็กๆมินิมินิครับผมเพื่อที่จะเป็นบ้านสวนหรือเป็นบ้านตากอากาศของหลายๆท่านก็ดูแบบไว้แล้วกันนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลผมก็พาทุกท่านได้มาดูนะครับเพื่อที่จะเห็นอีกรูปแบบหนึ่งในการที่เรียกว่ามันเป็นบ้านทรงโมเดิร์นเล็กๆเพื่อที่จะเป็นบ้านสวนเป็นแบบนี้ครับ ทาสีเทาตัดกับสีขาวซึ่งเรียกว่ามันเป็นสีค่อนข้างจะฮิตในรูปแบบของคำว่าบ้านสไตล์โมเดิร์นในปัจจุบันนี้นะครับหลังคาด้านบนก็จะเป็นเมทัลชีทที่มีฉนวนหุ้มนะครับ แล้วก็เสาแต่ละเสาจะมีทั้งหมดหกเสาเป็นเสาไม้ทั้งหมดครับเป็นเสาไม้เก่านะครับเพราะว่าทีมงานของเขาจะเป็นในรูปแบบของคำว่าบ้านไม้น็อคดาวน์ซึ่งทำมาจากไม้เก่าอยู่แล้วก็เลยก็เลยใช้กันในรูปแบบนี้นะครับ ตามที่เห็นเลยระเบียงด้านหน้าอันนี้จะเข้าไม่ได้ครับเพราะว่าเจ้าของบ้านท่านล็อกไว้และท่านก็ไม่อยู่นะครับแต่ก็ได้โทรคุยกับลูกชายท่านแล้วนะขออนุญาตได้มาถ่ายรีวิวเพื่อที่จะให้หลายๆคนได้ดูกันเพราะว่าวันนั้นพลาดไปในเรื่องของการที่จะมาถ่ายให้หลายๆคนได้เห็นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบริเวณด้านบนนะครับ บันไดเนี่ยเป็นแบบนี้ครับอันนี้ท่านทำไว้พักก็เลยไม่ค่อยจะ ละเอียดแต่ถึงแม้กระนั้นก็ยังถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่เลยดูว่าเป็นข้อมูลในการที่เราจะไปสร้างครับหรือถ้าเกิดว่าอยากจะสร้างยังไงก็ลอง โทรไปยังผู้รับเหมาแล้วกันนะครับผมจะลงรายละเอียดเบอร์โทรไว้ด้านล่างวิดีโอ ลองถามดูว่าถ้าในกรณีที่จะทำแบบนี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงประมาณนี้แหละนะครับ นี่ครับระเบียงด้านหน้าจะอยู่ที่สอง น่าจะประมาณสองเมตรคูณ สามจุดห้า เมตรโดยประมาณนะครับ นี่ครับ หลังคาก็เป็นเมทัลชีทครับดูไว้เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจนะครับในการที่เราจะสร้างแบบไหนอย่างไรหรือจะติดต่อไปยังผู้รับเหมาให้ทำแบบนี้ให้เลยก็ได้ถ้าในกรณีที่ท่านชอบแบบนี้โดยที่ท่านไม่ได้ชอบแบบทรงไทยประมาณนี้ก็ได้นะครับโอเค นะครับ รายละเอียดเบอร์โทรผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลแล้วก็ลองโทรเข้าไปสอบถามดูได้ว่าถ้าในกรณีที่รับเหมาแบบนี้จะเป็นราคาเท่าไหร่ยังไงลองตกลงกันดูกับ กับผู้ที่รับเหมาหรือไม่ก็เจ้าของที่เขาขายบ้านไม้น็อคดาวน์แล้วกันนะครับ นี่ครับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้เลยครับผมโอเคสวัสดีกันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ